อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะพวกหนูนะคะจากห้องม.4/4 วันนี้พวกหนูเนี่ยอยากจะมาให้กำลังใจย้อนนะคะที่กับภรรยาที่กำลังเจอบททดสอบอยู่ในขณะนี้ก็พวกหนูเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้แต่หนูอยากจะบอกว่าสิ่งที่พวกหนูทำได้แล้วพวกหนูก็จะทำให้ดีที่สุดเนี่ยคือคอยให้กำลังใจย้อเป็นกำลังใจที่ดีแล้วพวกหนูห้อง 4/4 เนี่ยจะคอยดูอาให้ย้ออยู่เรื่อยๆนะคะ
งั้นไปฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยอ ถ้าฟังอยู่อะ ยออย่าเศร้ากับเรื่องพวกนี้นะ ทุกอย่างอะ มันจะดีหรือร้ายอะก็อยู่ที่อัลลอฮ์ ผมแค่อยากบอกว่ายออย่าท้อแท้กับสิ่งที่มันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้คิดคำพูดดีๆมาพูดได้หรอก แต่ก็ ยออย่าเพิ่งเสียใจนะเพราะว่า อะไรมันยังไม่เกิดเราก็อย่าเพิ่งไปเครียดกับมัน
ก็ขอให้ยอมไม่ต้องห่วงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ขอเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ก็
ยอยังไงก็ขอให้ยอผ่านไปให้ดีเพราะว่าทุกอย่างที่มันเกิดแล้วน่ะ เป็นอัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้ทุกอย่างแล้วก็ถือว่ามันเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้
ก็ ผมก็ จะขอเป็นกำลังใจให้ย้อนนะ ก็ เรื่อง นี้อัลเลาะห์เขากำหนดมาหมดแล้วย้อต้องอดทน สู้ๆครับ
สู้ๆนะครับยอ ก็อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอัลเลาะห์กำหนดไว้แล้ว ก็อยากบอกว่า สู้ๆนะยอ ไม่มีอะไรมากครับผม
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้หายป่วยถ้าอาจจะมีปาฏิหาริย์ก็ได้ก็ขอให้ยอสู้ๆนะ
ยอไม่ต้องห่วงทางนี้นะหนูสบายดีแล้วก็ยอก็สู้ๆนะ
ยอต้องอดทนนะพวกหนูเป็นกำลังใจให้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ถามว่าตอนเนี้ยรู้สึกยังไงกับที่ว่าภรรยาของยอป่วยก็คืออยากเป็นกำลังใจให้ชะฟากัลลอฮ์ขอให้ภรรยายอหายป่วยเร็วๆอัลลอฮ์คุ้มครองก็ถามว่าถ้าเป็นห้อง4/4ตอนเนี้ยยอไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่ายังมีมะอยู่ มายังโฮมรูมตลอดตอนเช้าๆก็แบบ ยอก็ไม่ต้องเป็นห่วงทางนี้ อยากให้ยอเต็มที่กับภรรยาของยอให้มากๆก็สู้ๆนะยอ
ก็อยากจะบอกว่าคือการใช้ชีวิตคู่นะของแต่ละคนน่ะ คู่ของเราเราก็ต้องดูแลกันให้ถึงที่สุดไม่ว่าเขาจะเป็นตายร้ายดียังไงบททดสอบนี้เราก็กำหนดมาแล้วอย่างน้อยบททดสอบนี้ก็อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณเตือนว่า เราจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ไหมเราจะอดทนต่อไปในการที่จะดำรงชีวิตต่ออยู่ได้ไหมก็ขอให้ยอแบบอดทนในบททดสอบนี้ของเราไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอัลเลอฮ์ได้กำหนดมาแล้วไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ยออดทนและสู้ต่อไปเพื่อครอบครัวของยอเพื่อทุกๆคนที่รักยอแล้วก็ทุกคนที่เป็นห่วงยอนี่ก็คือแบบ เป็นความเป็นห่วงจาก4/4ทั้งหมดแล้วก็ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราเลยถึงแม้ว่ายอจะไม่อยู่ยออย่าคิดว่าตัวเองแบบทำหน้าที่ครูไม่ได้เต็มที่ยอทำเต็มที่แล้วแต่ยอต้องเต็มที่กับครอบครัวตัวเองมากกว่าการที่จะมาลงทุนอะไรที่มันไร้สาระมากกว่านี้ ก็ขอฝากไว้แค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะมันก็เป็นบททดสอบจากอัลเลาะห์นะคะหนูก็อยากให้ยอสู้ๆนะคะเดี๋ยวหนูจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องพบเจอกันกับทุกคนนะคะก็อยากให้ยอสู้สู้กับบททดสอบนี้ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ
ค่ะก็ช่วงเวลานี้นะคะก็ถือเป็นช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดก็ขอให้ยอนะคะอย่ายอมแพ้ขอให้ยอมั่นคงในความเมตตาของพระองค์นะคะแล้วก็สู้ไปด้วยกันว่าเราจะคอยเป็นกำลังใจให้
ขอให้ยอนะคะผ่านบททดสอบนี้ไปได้แล้วก็ขอให้ครอบครัวของยอเนี่ยผ่านบททดสอบนี้ไปได้ขอให้อัลเลาะห์เนี่ยคุ้มครองอัลเลาะห์ขอดุอาเยอะๆเพื่อให้ยอเนี่ยกับครอบครัวผ่านบททดสอบนี้ไปได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับก็ขอให้ย้อผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ ทุกสิ่งที่ผ่านมันก็ อัลเลาะห์กำหนดไว้แล้วนะครับก็ แท้จริงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คงอยู่กับผู้ที่อดทนนะครับ เป็นกำลังใจให้ย้อครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ขอให้อาจารย์ อดทนนะครับแล้วก็สบัดนะครับ เดี๋ยวก็ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายนี้ไปได้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้เต็มที่นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมเชื่อนะครับว่า จะผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะครับสู้ๆนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะยอก็ทุกก็อัลเลาะห์กำลังทดสอบยอกับภรรยายอจากบททดสอบอาจจะหนักไปบ้างอาจจะแบบ เกินอะไรไปบ้างก็ทุกๆบททดสอบที่ทุกๆบททดสอบที่อัลเลาะห์ ให้กับทุกๆคนทุกๆปัญหาล้วนมีทางออกเสมอก็อยากให้ ก็ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/4แล้วก็ผู้คนในโรงเรียนอิสลามสันติชนหรือว่าคนอื่นๆที่ยอรู้จักก็ ขอดุอาให้ยออยู่นะคะก็ขอให้ยอผ่าน บททดสอบนี้ไปได้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ก็ขอให้ยออดทนกับบททดสอบนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ยอดูแลตัวเองมากๆ เพราะว่าเรายอยังมีลูกอีก2คนที่ต้องดูแล เป็นพวกหนูคอยเป็นกำลังใจให้ยอนะคะสู้ๆค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็สู้ๆนะคะยอนี่คือบททดสอบจากอัลลอฮ์ก็พวกหนูคอยขอดุอาให้อยู่ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม
ก็มา พูดให้กำลังใจยอก็คือ ตอนนี้ก็รู้ว่าภรรยายอมี แบบ ประสบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่สบายแบบเป็นหนักก็เลยอยากให้กำลังใจยอให้สู้ๆแล้วก็ไม่ใช่แค่พวกหนู3คนก็มีเพื่อนๆในห้องหลายๆคนให้กำลังใจยออยู่ก็ขอให้ยอผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
ก็ขอให้ยอผ่านบททดสอบของที่อัลเลอฮ์ ให้ยอมานะ ขอให้ล้อแข็งแรง
ก็ ขอให้ยอดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอย่าแบบว่าห่วงแต่สุขภาพคนอื่นเพราะแบบว่า ยังไงอ่ะ
จะทำให้หักโหม
ใช่ ก็ขอยอสู้ๆแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีดูอาค่ะ
สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ก็ คลิปนี้ทำมาเพื่อพี่บีแล้วก็อาจารย์สมคิดนะคะ แล้วก็ครอบครัวอาจารย์สมคิดแล้วก็พี่บีทุกๆคนนะคะ จากดวงใจทั้งหมด 39 ดวงของห้องม.4/4 นะคะ ก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอทุกคนก็จะร่วมดูอาให้กับพี่บีนะคะ พวกเราทั้งหมดก็จะไม่ลืมพี่บีแล้วก็อาจารย์ในดูอาของพวกเรานะคะ ขอให้อาจารย์เข้มแข็งนะคะ อดทนต่อบททดสอบนะคะค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ค่ะยอหนูรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่พูดยาก ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไปเกิดขึ้นกับใครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวฟิตหรือว่าหนูก็ไม่รู้ว่า จะทำหน้าที่นี้จะทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้ดีไปมากกว่ายอหรือเปล่ายอเนี่ยทำหน้าที่ของยอได้ดีที่สุดแล้ว ส่วนประจำชั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าหัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้านะคะ ยังน่ารักนะคะ ก็คือจะคอยช่วยดูแลเพื่อนๆให้นะคะ ใครที่เริ่มเขวเริ่มไม่ส่งงานนะพวกหนูก็จะคอยตามให้ เราจะเป็นเรือที่ไปสู่ขึ้นฝั่งพร้อมกัน จะไม่ให้ใครตกน้ำไปมากกว่านี้แล้วค่ะค่ะ
ครับแล้วก็ทุกแรงบันดาลใจที่เพื่อนๆออกมาพูดเมื่อกี้ก็ส่งถึงอาจารย์ประจำชั้นคืออาจารย์สมคิดก็ขอให้อาจารย์สู้ๆต่อไปครับ